กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมีน หมายเลขโทรศัพท์ของเบยิปซีคลายใจคือ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ส่วน ไลน์ ไอ ดี บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที เบทาโร่ บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที เบทาโร่ ไว้ add ไลน์ไว้ add เบอร์นะคะ เพื่อนัดดูดวงกับเบยิปซีคลายใจแบบ private แบบตัวต่อตัวค่ะ ส่วนหินเกรดดีเกรดพรีเมียมเหล่านี้เบยิปซีคลายใจได้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศร้านสโตนบิลิเวอร์นาคนิวาสยี่สิบเอ็ด ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ หินของท่านที่เกิดราศีมีนได้แก่ moonstone moonstone ช่วยตัวท่านนะคะ มีในเรื่องของเสน่ห์และอันนี้เป็น bloodstone ช่วยท่านที่เกิดราศีมีน มีในเรื่องของความมั่นใจในตัวเองสูง ต่อมา amethyst ช่วยให้ตัวท่านที่เกิดราศีมีน มีในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ดี มีความเอ่อมีความ ปราดเปรื่องนะคะ มีความเฉลียวฉลาด มีการพัฒนาในด้านของศักยภาพของตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ เบยิปซีคลายใจนะคะ มีไพ่ของท่านอาจารย์ชัญญามานำเสนอค่ะนะชื่อไพ่ชุด The Key Life and Soul นำมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านในวันนี้ละค่ะนะคะมีจำนวน เก้าสิบแปด ใบ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญทุกๆท่านทุกคนทั่วโลกเข้ามารับชมรายการของเบยิปซีคลายใจได้แล้วค่ะนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเบสับไพ่ก่อนนะคะแล้วก็จะไล่มนต์ไล่คาถาวันนี้ก็จะใช้หินอาเมทิสในการเชื่อมต่อกับพลังพิเศษค่ะท่านผู้ชม เอาละค่ะทุกท่านตั้งจิตตั้งใจตั้งตั้งใจอธิษฐานดีๆนะคะ โอมอคีพาหูบุพพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูค่ะนะนำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้แล้วก็จะต้องคอยระลึกถึงครูบาอาจารย์ค่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินออกมาจากในหีบนะคะจำนวนทั้งสิ้นสิบก้อน ท่านที่เกิดราศีมีนโอ้โหได้หินสวยๆเนี่ยทุกก้อนเลยนะคะ โอ้โห มีแคลไซต์สองก้อนด้วยแล้วก็ยังมีมะฮอกกานี obsidian ด้วย ท่านที่เกิดราศีมีนตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีในเรื่องของความ เย็นอกเย็นใจมีความสบายอกสบายใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะในเดือนกันยายนนี้หินลาพิสลาซูรีเป็นก้อนแรกนะคะบอกให้ทราบว่าตัวท่านเองเนี่ยมีความสนอกสนใจในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้แล้วก็มีในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพโดยเฉพาะในเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ของท่านอาจารย์ชัญญานะคะแนะนำว่าอะไร ไพ่ของท่านอาจารย์ชัญญาบอกว่าในเดือนกันยายนนี้ท่านที่เกิดราศีมีนห้ามอยู่คนเดียวค่ะต้องนำตัวเองนี่นะคะไปพบปะสังสรรค์กับบุคคลภายนอกกับเพื่อนที่ทำงานกับเพื่อนที่มหาลัยกับเพื่อนในองค์กรกับบุคคลต่างๆที่อยู่รอบๆตัวท่านค่ะนะคะอย่าอยู่คนเดียวออกไปพบปะสังสรรค์เพื่อมีการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นนะคะแล้วนำกลับมาพัฒนาตัวเองค่ะนะก้อนที่สองได้ Tiger's Eye Tiger's Eye อยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระบอกให้ทราบเลยว่าการเงินการทองของท่านที่เกิดราศีมีนสวนกระแสค่ะการเงินการทองดีมากต่อมานะคะโอ้โหได้ไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้นะฮะบอกให้ทราบเลยว่าตัวท่านเองเนี่ยในเดือนกันยายนนี้ท่านที่เกิดราศีมีนมีโอกาสได้นำเงินนะคะที่อยู่ในธนาคารหรือว่าสินทรัพย์ของตัวท่านนะคะไปขยับขยายให้เกิดการเจริญเติบโตนะฮะดังนั้นเนี่ยท่านต้องไปติดต่อธนาคารแล้วล่ะค่ะหรือไม่ก็นำตัวเองเนี่ยไปใกล้ชิดกับโค้ชโค้ชเกี่ยวในเรื่องของการเงินนะคะไปคุยกับผู้รู้ผู้มีความรู้นะคะในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินแล้วค่ะโอ้โหไพ่ชัดเจนนะคะไพ่บอกเลยทั้งไพ่ทั้ง Tiger's Eye บอกเลยนะว่าตัวท่านเองมีเกณฑ์การเจริญเติบโตในเรื่องของการเงินอย่างดีต่อมา Turquoise Turquoise บอกให้ทราบเลยนะคะท่านที่เกิดราศีมีนไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องทุกๆคนในวงการเพื่อนฝูงให้การต้อนรับสนับสนุนตัวท่านอย่างดีเยี่ยมเช่นกันค่ะนะคะเอาล่ะไหนดูไพ่บอกว่าอะไร นี่เห็นไหมคะในเดือนกันยายนนี้ตัวท่านก็มีโอกาสได้ทำอะไรที่ท้าทายนะคะแล้วก็มีในเรื่องของเอ่อการได้ไปสังสรรค์นะคะกับญาติพี่น้องกับเพื่อนฝูงนะฮะได้ได้ไปร่วมทำกิจกรรมสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะคะเป็นอะไรที่ท้าทายในชีวิตท่านค่ะในเดือนกันยายนนี้ค่ะนะคะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะต่อมานะเป็นแคลไซต์แคลไซต์เป็นหินสีเหลืองค่ะท่านผู้ชมบอกให้ทราบว่าที่อยู่อาศัยของท่านดีบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยองค์กรของท่านที่ท่านทำงานอยู่เนี่ยท่านก็สามารถสร้างนะคะสิ่งดีๆสร้างความมั่นคงสร้างความประสบความสำเร็จให้กับองค์กรของท่านเนี่ยเกิดการเจริญรุ่งเรืองอย่าง เขาเรียกว่า อย่างเจริญรุ่งเรืองนะคะแบบดีเลิศอะค่ะนะคะอย่างยั่งยืนเอ่ออย่างยั่งยืนนะคะโอ้โหดังนั้นช่วงนี้นะคะท่านที่เกิดราศีมีนพยายามโชว์ฝีไม้ลายมือของตัวเองเนี่ยให้เยอะๆให้มากๆนะคะเพราะว่าตัวท่านเองเป็นที่จับจ้องของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วล่ะค่ะนะคะโชว์ความสามารถของตัวเองเนี่ยให้ดีนะคะนี่เลยค่ะ The show must go on ท่านต้องไม่กลัวนะคะมุ่งไปข้างหน้าค่ะนะคะมุ่งไปข้างหน้าทำในสิ่งที่ท่านถนัดทำในสิ่งที่ท่านรักนะคะโอ้โห ต่อมานะ amethyst amethyst เป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดราศีมีนในเดือนกันยายนนี้ท่านสามารถนำสิ่งที่อยู่ในนี้นะคะนำมันออกมาให้เป็นรูปธรรมได้และทำสิ่งนั้นให้เกิดความประสบความสำเร็จและทำสิ่งนั้นไปสู่บุคคลทั่วโลกได้นะคะรีบลงมือทำค่ะอย่ามัวแต่เรียนรู้ให้จบหลักสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะท่านสามารถลงมือทำได้ทันทีนะคะเอาละค่ะ อย่ารอคอยค่ะในนี้ไม่รอคอยนะคะไพ่เตือนมาว่าอย่ารอคอยมีความรู้มีอะไรที่อยู่ในนี้นำออกมาค่ะนำมาโชว์นำมาพัฒนานำมาปรับปรุงแล้วก็ลงมือทำอย่างรวดเร็วฉับไวค่ะนะให้เกิดเป็นรูปธรรมแล้วก็แบ่งปันไปยังทุกๆคนในวงการค่ะท่านที่เกิดราศีมีนต่อมานะดูคริสตัลควอตซ์คริสตัลควอตซ์ก้อนนี้บอกให้ทราบเลยว่าเดือนกันยายนนี้ตัวท่านปลอดภัยแล้วไม่มีศัตรูอุบัติเหตุไม่มีการเดินทางปลอดภัยและสิ่งที่เป็นที่ท่านรู้สึกอึดอัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ รู้สึกว่าทำให้ตัวท่านอึดอัดหรือติดขัดสิ่งเหล่านั้นนะคะในเดือนกันยายนนี้เขาไม่มี power ใดๆทั้งสิ้นไม่สามารถมากระทบกระเทือนหรือระคายเคืองตัวท่านได้นะคะอะดูไพ่ค่ะของท่านอาจารย์ชัญญาแนะนำว่าอะไรในเดือนนี้ทำใจนิ่งๆทำใจสงบมีโอกาสปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมตามศาสนานะคะอย่าวู่วามอย่าใจร้อนค่ะนะคะอยู่นิ่งๆบางเรื่องอาจจะเป็นอะไรที่เข้ามาแล้วรบกวนจิตรบกวนใจท่านหรือฟังแล้วไม่สบายอกไม่สบายใจท่านมีวิธีการรับมือกับสิ่งเหล่านี้ก็คือท่านต้องวางเฉยอยู่นิ่งๆค่ะอย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะทำจิตใจให้สงบค่ะนะมีสมาธิให้มากๆการที่เราสมาธิสามารถทำให้เราเนี่ยอยู่กับตัวเองนะคะสามารถทำให้เราเนี่ยควบคุมในเรื่องของอารมณ์ควบคุมในเรื่องของจิตใจเราได้และสามารถทำให้ตัวเราเนี่ยนะคะ บริหารจัดการสิ่งต่างๆที่รอเราอยู่ข้างหน้าได้เป็นลำดับขั้นตอนออกมาได้อย่างชัดเจนค่ะท่านผู้ชมการมีสมาธิเป็นสิ่งที่สำคัญและเราต้องปฏิบัติค่ะต่อมานี่ Green Aventurine Green Aventurine นะคะบอกให้ทราบเลยว่าสำหรับท่านที่ไม่มีคู่ในเดือนกันยายนนี้เตรียมมีคู่และสำหรับท่านที่มีแต่งงานแล้วมีการแต่งงานแล้วมีคู่ครองแล้วคู่ครองของท่านในเดือนกันยายนนี้นะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันดีมีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันดังนั้นท่านก็ดูแลเอาอกเอาใจใส่ตัวคนรักคนพิเศษของท่านให้อยู่กันแบบว่ายืดยาวนานนะคะการที่เราดูแลเอาอกเอาใจใส่มีความเข้าอกเข้าใจในคนพิเศษของเราเหนือกับเหนือกว่านะคะสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเหนือกว่าคำว่าเนื้อคู่ด้วยนะคะเอาละค่ะเห็นไหมคะถึงแม้ว่า ตัวท่านงานจะยุ่งงานจะเยอะงานจะแยะอย่างไรก็ตามนะคะท่านต้องมีการแบ่งเวลาให้กับคนพิเศษของท่านค่ะอย่ามัวแต่เอาตัวเองเนี่ยนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์หน้าอยู่ที่นั่งหน้ามือถือเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะคะต้องบริหารจัดการนะคะมีระยะเวลามีเวลาให้กับคนพิเศษของท่านค่ะนะคะเห็นไหมไพ่ยังเตือนมาเลยต่อมานะคะแคลไซต์อีกครั้งหนึ่งค่ะแคลไซต์ก้อนนี้บอกว่าท่านที่เกิดราศีมีนต้องระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวในเรื่องของการท้องอืดท้องเฟ้อค่ะต้องพยายามทานผักทานผลไม้ให้มากพักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำมากๆค่ะนะเอาละเรามาดูว่าไพ่แนะนำว่าอะไรไพ่แนะนำว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะตัวท่านเองเนี่ยก็ต้องพยายามทำจิตทำใจให้สงบทำใจสบายๆมีความล่าเริงแจ่มใสอย่าไปวิตกกังวลใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่าไปเค้นอย่าไป อย่าไปบอกกับตัวเองว่า ฉันเนี่ย ต้องทำให้มันได้เดี๋ยวนี้ให้ได้อย่างนั้นให้ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้คืออารมณ์นี้นะคะสิ่งที่ท่านต้องการเนี่ยเขาจะมาหาท่านยากมากเลยนะเขาเข้ามาหาท่านยากอะค่ะดังนั้นเนี่ยท่านทำใจสบายๆทำใจเบาๆค่ะอย่าไป คั้นเขาอย่าไปบีบคั้นเขาปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติให้เขาโฟลว์ไปตามธรรมชาติของเขาค่ะแล้วท่านสามารถได้สิ่งที่ท่านต้องการดั่งใจท่านค่ะนะคะอย่าวู่วามอย่าใจร้อนอย่ารีบนะคะเอาละค่ะเรามาดูมะฮอกกานี obsidian ก้อนนี้นะคะบอกให้ทราบว่าสำหรับท่านที่มีโครงการไปสอบไป test กอพอในวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะท่านเองมีคำมีโอกาสได้รับฟังข่าวดีแล้วค่ะเพราะว่าได้หินมะฮอกกานี obsidian ค่ะและสำหรับท่านที่มีการโยกย้ายหรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสได้รับฟังข่าวดีเช่นกันค่ะท่านที่เกิดราศีมีนดูไพ่นะคะไพ่บอกว่าอะไร ในไพ่บอกว่า ในเนี้ยนะตัวท่านเองเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าตัวท่านเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของระยะเวลาที่จำกัดนะคะหรือมีสถานการณ์ที่จำกัด สำหรับในการเตรียมตัวสอบหรือสำหรับในการเตรียมตัวที่จะลงทุนทำธุรกิจ หรือพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะบางท่านอาจจะ ไม่ไม่ไม่สามารถจะทำได้ทันทีทันใดนะคะหรืออาจไม่พร้อมหรือติดสิ่งติดภารกิจสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามไพ่ใบนี้นะคะยังบอกให้ทราบว่าตัวท่านยังสามารถนะคะ มองเห็นและก็สามารถศึกษาได้ด้วยตัวของท่านเองในช่วงนี้อาจจะเปิด โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะคะหรืออินเทอร์เน็ตนะคะเปิดเข้าไปค่ะแล้วก็เป็นหนังสือก็ยังได้นะคะศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในระยะในเวลาที่ท่านว่างในเวลาที่ท่านมีนะคะนะยังไงก็ตามท่านต้องมีความอดทนค่ะนะในในไพ่บอกเลยแล้วก็ไพ่ยังบอกว่าท่านเองยังมีโอกาสที่รอดนะคะยังมีโอกาสที่รอดในเดือนกันยายนนี้นะคะท่านที่เกิดราศีกุมนะคะอย่างไรก็ตามพยายามเนี่ยยังมีโอกาสนะไพ่ยังบอกว่ายังมีโอกาสท่านตัวท่านยังมีความสามารถอยู่นะฮะเอาละคราวนี้เรามาดู หิน Snowflake Snowflake เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะคะว่าตัวท่านเองในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยบางท่านงานยุ่งงานเยอะงานแยะจริงๆเลยนะคะดวงของท่านที่เกิดราศีมีนเนี่ยดวงสวนกระแสจริงๆเลยค่ะในเดือนกันยายนนี้งานยุ่งงานเยอะงานแยะและตัวท่านเองก็สามารถบริหารจัดการ management ในเรื่องหน้าที่การงานนั้นได้อย่างมีวินัยอย่างต่อเนื่องนะคะเอาล่ะมีเกณฑ์การเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีด้วย ในนี้นะคะบอกเลยว่า งานยุ่งงานเยอะงานแยะจริงๆนะคะไพ่เตือนว่าต้องหาเวลาเนี่ยเอาอกเอาใจใส่ทั้งครอบครัวถ้าอยู่บ้านถ้าอยู่ที่ทำงานก็ต้องเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของทีมงานและลูกน้องบริวารของท่านให้มากขึ้นมีการแบ่งงานนะคะแบ่งหน้าที่การงานให้กับลูกน้องในองค์กรของท่านค่ะหากท่านทำอยู่คนเดียวรับผิดชอบเพียงผู้เดียวไม่ทันแน่นอนค่ะต้องมีการกระจายงานออกไปนะคะท่านที่เกิดราศีมีนเบยิปซีคลายใจได้ดำเนินรายการจนมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเบยิปซีคลายใจเนี่ยต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆ และลูกค้าทุกคนทั่วโลกเลยนะคะที่เมตตาเบยิปซีคลายใจเข้ามารับชมคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะเบยิปซีคลายใจยังมีคลิปดีๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ช่วงนี้มีทั้งชาวไทยชาวอเมริกาชาวเยอรมันชาวออสเตรเลียพี่สสปสปปลาวนะคะชาวกัมพูชาพม่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้และทุกๆคนทั่วโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกับคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ